สวัสดีตอนเช้าทุกท่านค่ะ คลิปนี้กี้พามาติดตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องการเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทย ปีพุทธศักราช 2564 นะคะ ประเทศไทยได้สิ้นสุดฤดูหนาวและเข้าสู่ฤดูร้อนในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 โดยในตอนกลางวัน พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อน อุณหภูมิสูงสุดตั้งแต่ 35 องศาเซลเซียสขึ้นไป ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ หรือลมฝ่ายใต้พัดปกคลุมแทน ซึ่งเป็นการเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทย แต่อย่างไรก็ตามบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า และบริเวณยอดภูและยอดดอย จะมีอากาศเย็นถึงหนาวต่อไปอีกระยะหนึ่ง และคาดว่าฤดูร้อนจะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนพฤษภาคม 2564 นี้ โดยประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยตลอดฤดูร้อนปีนี้ 35 องศาเซลเซียส ซึ่งใกล้เคียงกับค่าปกตินั่นก็คือ 35.4 องศาเซลเซียสค่ะ แต่ต่ำกว่าปีที่แล้วเนาะ และในช่วงฤดูร้อนจะมีฝนมากกว่าปกตินะคะ ประมาณ 10-20% ทำให้อากาศไม่ร้อนอบอ้าว เนื่องจากจะมีฝนฟ้าคะนองเป็นระยะ กุมภาถึงมีนาจะมีอากาศร้อนหลายพื้นที่ในตอนกลางวัน ส่วนภาคเหนือและอีสานยังคงมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้า ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนอากาศร้อนอบอ้าวเป็นระยะระยะ อากาศร้อนจัดบางแห่งเกิดพายุฤดูร้อนหลายพื้นที่ เดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม จะมีอากาศแปรปรวน มีอากาศร้อนอบอ้าวหลายพื้นที่ มีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ค่ะ มาเช็คในส่วนของภาคใต้กันบ้าง เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมจะมีฝนเพิ่มขึ้น และตกหนักบางแห่ง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ส่วนในเดือนเมษายนเป็นต้นไป จะมีฝนเพิ่มขึ้นตกหนักต่อเนื่องและตกหนักมากถึงบางแห่งค่ะ ทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรค่ะ ข้อควรระวังในช่วงฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลูกเห็บตก ฟ้าผ่า ลมกระโชกแรงนะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยสภาพอากาศแปรปรวนและเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย